สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำพริกผักสดกับป้าเดือน อันนี้ป้าเดือนเฮ็ดน้ำพริกผักสดเด้อค่ะเด้อ นี่เฮ็ดบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮ็ด กินก็มีผักหลายอย่าง เป็นถั่วงอก เป็นกะหล่ำปลี เป็นหยังจั่งซี้ซอยหั่นป้าเดือนยังบ่ทันได้ อันนี้เพิ่นบ่นั่นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้ลูกเพิ่นกิน เพิ่นมัก อันนี้คือน้ำพริกผักสดเด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรของเวียดนามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสอนป้าเดือนเฮ็ด จริงๆบ่แม่นพริกเด้อค่ะเด้อบ่ได้ใส่พริกแต่ว่าเพิ่นยังเอิ้นน้ำพริกผักสดซื่อๆ สูตรเขาเจ้าตั้งชื่อว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเฮ็ดนำเขาเจ้าเพิ่นบอกเพิ่นสอน มะเขือเทศก็หั่นเป็นลูกเต๋าเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาผัดใส่กันกับหอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่หมูสับนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเรา เราสิมักรสใดก็แล้วตั้งแต่เราสิปรุงเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเอิ้นน้ำพริกผักสด ผักก็สิมีเตรียมไว้ก็สิมีหลายอย่างมี กะหล่ำปลีมีถั่วงอก แล้วก็มี หั่นผักกาดขาว หลายอย่างเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นหั่นใส่ไว้ ให้กินกับน้ำพริกผักสด นี่ก็ปรุงรสตามใจชอบเรา นี่คือน้ำพริกผักสดสูตรเวียดนามเด้อค่ะเด้อ นี่ก็สุกแล้วป้าเดือนก็สิตักใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะ ตักใส่ถ้วยเตรียมตักใส่ถ้วยไว้ให้เพิ่นกิน นี่ป้าเดือนก็ผัดอันนี้นำผัดผักบุ้งนำนี่ผักบุ้ง ผัดผักบุ้งให้เพิ่นกิน ใส่เต้าเจี้ยวนำใส่น้ำมันหอยนำเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งอากาศพี่น้อง หนาวอยู่แต่แฮ่งบ่หนาวปานใด แดดกำลังออก แดดกำลังออกมา ป้าเดือนไปเอาถ้วยมาใส่อันนี้ให้เพิ่นก่อน อันนี้ป้าเดือนลวกสะเดาไว้เนาะค่ะเนาะ ลวกสะเดา ลวกสะเดาน้ำสะเดาป้าเดือนก็เอาเฮ็ด เป็นยาไว้ถ้าไปฉีดพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกหยังเนาะค่ะเนาะผสมกันหลายๆอย่าง ป้าเดือนสิเอาไปฉีด นี่เพิ่นลวกสะเดานี่ คุณหมอซื้อมาป้าเดือนได้ลวกให้เพิ่น เขียวดีดีพี่น้องเอ้ย เอาถ้วยไปอันนั้นก่อน ป้าเดือนเอาถ้วยไปใส่ ถ้วยไปใส่แกง โอ้ แม่น น้ำพริกผักสด ลืมถ้วยไปใส่แกง น้ำพริกผักสด ขอโทษขออภัยเด้อ ลืมคาว พี่น้องเอ้ย เว้าอยู่ผู้เดียวก็ลืม อากาศบ่ค่อยดีมื้อนี้ เป็นหอบๆ เซาๆ จั่งใดบุ ป้าเดือนตื่นแต่เช้าตื่นขึ้นมา บ่ค่อยอันนั้นปานใด เป็นโรคปอดจั่งซี้ล่ะ นี่พี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่ง มาตั้งเรียงๆ กันเนาะ แล้วบัดทีนี้ป้าเดือนก็สิไปเตรียมมันขึ้นโต๊ะให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นน้ำพริกผักสดเด้อค่ะเด้อ จริงๆ แล้วบ่มีพริกดอก เป็นมะเขือเทศ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่หมูสับ แล้วก็อันปรุงแล้วตั้งแต่เฮาสิชอบเนาะ ลูกเพิ่นชอบกิน คันเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินก็สิมีผักหลายอย่าง อันนี้ป้าเดือนให้เพิ่นกินกับผัดอันนี้ ผัดผักบุ้ง ผักบุ้งผัดใส่เต้าเจี้ยวกับน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ มาให้กำลังใจป้าเดือน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ไปบ่ฮอดบ่ถึงก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวการสิค่อยทยอยทยอยไปบ้านนั้นบ้านนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทั่วโลก Thank you, my friend. Thank you so much. <coughs> โอ้ย เสลดก็หลายพี่น้องเอ้ย เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ไปติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ